พึ่งพรุ่งนี้วันหยุดนะ ไปเที่ยวไหนดี
อืมยังไม่คิดเลยแต่ถ้าจะไปต้องสวยๆหน่อยนะ
ไปที่สวนสาธารณะไหม มีที่ถ่ายรูปสวยๆลงด้วยด้วยนะ
โอเคฟังดูดีนะแต่ถ้าถ่ายออกมาแล้วไม่สวยทำไงล่ะ
โถพึ่งเธอสวยอยู่แล้ว เดี๋ยวเราถ่ายให้ พึ่งไปถ่ายรูปตรงนู้นไหมวิวสวยนะ
โหไม่เอาอ่ะเราไม่ค่อยมั่นใจอ่ะกลัวถ่ายรูปออกมาแล้วไม่เลิศอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกอย่าคิดมาก
ก็ได้แต่ถ้าไม่สวยจะโทษมีนาเลยนะ
ได้เลย ไป สวยมากเลยพึ่ง ทำท่าอีกสวย เชิดเลิศมากหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามไปเราบอกแล้วว่าสวย
เออดีอ่ะ
เฮ้ยพวกมึงดูนั่นดิ โพสท่าใหญ่เลยอะ เด็ดจริตมาก ใช่ใช่มันมาก เออ มัน ถ้ากูเป็นตากล้องนะไม่กล้าถ่ายหรอกพูดอยู่เลยค่ะของเลย เบาๆหน่อยเดี๋ยวเขาได้ยิน แต่ก็จริงๆก็จริงแหละ เออ ไปเถอะ ไปเถอะ
โอเคอันนี้สวยสุดแล้วเนาะ ขอบคุณมีนาจริงๆที่ถ่ายให้
บำรุงสมองบ้างนะจ๊ะอย่าบำรุงแต่หน้า
อุ๊ยสวยแล้วเนี่ย ขาวเหมือนศพเดินได้อะ
ผอมเหมือนไม้เสียบผีแล้วเนี่ย กินข้าวบ้างนะ
ให้พวกเราดูนั่นดิ ใช่เน็ตไอดอลที่ลงรูปเมื่อคืนปะ ใช่ใช่ ว่าไหม
คนไลค์ไม่กี่คนคนคอมเมนต์ก็โหดอยู่นะ กล้าเนาะลงรูปแบบนั้นอะคิดว่าสวยมากมั้ง
เฮ้เฮ้พวกมึงมาโพสท่าเหมือนเน็ตไอดอลปะเนี่ยไหนนี่นี่นี่เออมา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 เปิดกล้องดิเปิดกล้องอ่ะมา
ไหนไหนไหน เดี๋ยวเราหันมองหน่อยสิ
หันมาดิหันมาดิ
เฮ้
หันมา
ทำอะไรอ่ะพอได้แล้ว
เออไปเถอะพวกเรา
อย่าไปฟังพวกเขาเลยพึ่ง เพราะเขาปากไม่ดีสำหรับเราเธอสวยที่สุดแล้ว
เขาไม่มาแล้ว
เฮ้ยน้ำผึ้งลงหนึ่งวะเนี่ย
ไหนไหนไหนเออ ใช่ใช่จริงด้วย
นี่เว็บเว็บนั้นนี่ ทำไม
เดี๋ยวนี้เล่นเว็บพนันแล้วเหรอ
น้องครับมาติดต่อเรื่องอะไรเอ่ย
คือหนูถูกบูลลี่ค่ะ ทั้งในโซเชียลแล้วก็ในห้องเรียน มีคนคอมเมนต์ว่าร้ายแรงมาก ทำให้หนูเครียดจนนอนไม่หลับค่ะ คือหนูคือหนูไม่ไหวแล้วค่ะเลยอยากมาแจ้งความ
ถูกแล้วครับ การบูลลี่ออนไลน์ถือว่าเป็นความผิดอย่างหนึ่ง เดี๋ยวพี่จะรับเรื่องนี้ไว้ไปดำเนินการนะครับแล้วพี่ติดต่อกลับไป น้องน้ำผึ้งครับ มีคนส่งคลิปหลักฐานวิดีโอมาให้เพิ่มเติมครับเกี่ยวกับ
ฮะ มีนา
ใช่ครับ คลิปนี้ถูกส่งมาโดยเพื่อนของน้อง เขาเห็นพฤติกรรมของวีนาได้เปลี่ยนไป เขาเลยแอบอัดคลิปไว้ ซึ่งบัญชีของคนนี้เป็นของวีนาจริง ๆ ครับ ไม่ต้องห่วงครับ กฎหมายจัดการให้ ความจริงเริ่มเปิดเผยแล้วครับ
คำพูดที่เธอคิดว่าเล่น ๆ อาจเป็นมีดที่บาดลึกที่สุดสำหรับใครสักคน หยุดบูลลี่ก่อนที่ใครอีกคนจะไม่มีโอกาสยืนขึ้นมาได้อีก